สวัสดีครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันในช่อง BalorPunch Channel นะครับในคลิปนี้เราก็จะพาทุกท่านมาดูนะผมเนี่ยแหละจะพาทุกท่านมาดูวิธีการปั้มไลค์ Facebook นะครับเป็นปั้มไลค์ Facebook ส่วนตัวนี่แหละนะครับผมจริงๆมันก็ใช้ได้หมดนะไม่ว่าจะเป็นพวกเพจพวกโพสต์ที่มันเป็นโพสต์นะครับผมคือจะสามารถปั๊มได้หมดเลยนะครับผมนะปั้มไลค์ตัวนี้นะครับปั๊มดีปั๊มเร็วแน่นอนนะครับผมบริการดีจากทาง Followthai นะครับผมรับรองว่าแจ่มนะครับส่วนซีรีส์ที่ผมจะทำก็ยังเป็นซีรีส์คนไทยล้วนนะครับผมมันจะเป็น account คนไทยล้วนนะที่เป็นคนไทยนะมาปั้มไลค์ให้เราอ่าเป็นคนเป็น account จริงนะเป็น account จริงมาปั้มไลค์ให้เรานะครับผมเร็วมากดีมากนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ เอานะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ใน ไลน์ แล้วนะครับผมในแพลตฟอร์ม ไลน์ นะก็ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราเนี่ยกดไปที่เพิ่มเพื่อนนะครับผมเพิ่มเพื่อนเนาะน่าจะรู้กันอยู่นะครับกดเพิ่มเพื่อนปุ๊บไปแล้วนะฮะ ก็จะเห็นนะครับผมเรากดไปที่ค้นหาเลยนะครับผมค้นหาเป็นรูปแว่นขยายนะแว่นขยาย กดไปนะครับผมแล้วคราวนี้เราก็กดไปที่ตรง ไอ ดี ไลน์ ครับผม ไลน์ ไอ ดี นะครับให้พิมพ์ตามผมเลยนะครับผมพิมพ์ตามผมเลยนะ ตามนี้เลยครับผมปั๊ม แอดปั๊ม follow นะครับผมเป็น ไลน์ ไอ ดี นะครับเป็น ไลน์ ไอ ดี ของทาง Followthai ครับ เนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ครับผมกดค้นหานะครับกดค้นหา จะขึ้นเลยนะครับเป็นรูป Followthai นะครับผมใครที่ไม่เคยใช้บริการก็กดแอดเพื่อนไปเลยนะครับผมส่วนคนที่เคยใช้บริการแล้วก็กดแชทไปเลยครับครับผมพอเราเข้ามาที่หน้าแชทแล้วเราก็ทำการบอกพนักงานเขาไปเลยนะครับ ว่าเราจะซื้อไลค์ Facebook นะครับผม นะพอพนักงานเขาทักมานะเขาก็จะบอกว่าสนใจเป็นไลค์คนไทยล้วนหรือว่าจะเอาเป็นต่างชาติดีครับผมก็จะเลือกเป็น คนไทยครับผมเราเน้นคนไทยล้วนนะรอบนี้นะ โอเคครับตอนนี้ก็ก็ส่ง rate ราคามาให้เราดูเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราไปดูเลยครับผมว่า rate ราคามีเท่าไหร่บ้างนะครับผม ก็จะมีไลค์เฟซคนไทยนะครับผมโอเค เริ่มที่สามสิบไลค์ครับผมจนถึง ห้าพัน ห้าพัน ไลค์นะครับโอ้โหเยอะดีนะมีบอกระบุนะครับว่า best seller ครับผมขายดีนะ มีขายดีนะครับผม ตรงนี้ผมก็จะเอาไปหนึ่งร้อยไลค์ครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผมอ่ะหนึ่งร้อยไลค์ นี่เลยครับ ตอนนี้พนักงานเขาก็ส่ง คิว อาร์ Code มาให้แล้วนะครับผม คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็น คิว อาร์ Code ที่สามารถสแกนได้ทุกธนาคารนะแล้วก็ App to Money Wallet นะครับผมสแกนจ่ายเลยนะครับผมสแกนจ่ายง่ายๆเลยครับฟรีค่าธรรมเนียมไม่เสียค่าบริการด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการสแกนจ่ายก่อนนะครับผมไปโอนจ่ายเขาเรียบร้อยก็ก็ ส่งสลิปให้เขาเลยนะครับผมอืม โอนจ่ายแล้วก็ส่งสลิปนะครับ ตอนนี้ก็ทำการโอนจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคราวนี้ก็นำสลิปไปให้เขาเลยครับผม นะสลิปอยู่ไหน นี่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เรียบร้อยครับผม คราวนี้ก็รอให้พนักงานเขาตรวจสอบครับผมอ่าพอเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพนักงานเขาก็จะบอกว่าให้นำลิงก์รูปที่อยากให้ไลค์มาเลยครับผมรูปที่ต้องการนะ หรือว่าเป็นโพสต์ที่ต้องการอะไรก็ได้นะครับนำมาให้เขาเลยนะครับผมอ่าคราวนี้เราก็เข้าไปที่ Facebook เลยนะครับ พอเราเข้ามาที่หน้า Facebook หรือหน้าโปรไฟล์หน้า wall อะไรของเรานะครับผมเรียบร้อยแล้วนะ คราวนี้นะครับผมเราเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับผมอ่าโพสต์โพสต์อะไรก็ได้ครับผมโพสต์สักโพสต์หนึ่งนะครับ หรือหรือเรามีโพสต์อยู่แล้ว อันนี้ไม่เป็นไรนะ สมมุติว่าเราไม่ได้โพสต์นะ อันนี้ผมโพสต์ไว้ก่อนนะ นี่ครับผมเพิ่งโพสต์เมื่อกี้เลยนะครับรูปแมวนะครับผมกดไลค์หนึ่งทีนะครับ เนี่ยคราวนี้เราเนี่ยก็นำโพสต์ตัวนี้นะครับผมทำเป็นลิงก์นะครับผมเอาเป็นลิงก์นะครับผมไปให้เขานะฮะกดไปที่จุดสามจุดด้านบนครับผมด้านบนขวาของโพสต์เลยนะครับผม อ่าพอเรากดขึ้นมามันจะมีหน้าเมนูแบบนี้นะครับ ให้เรากดคำว่าคัดลอกลิงก์นะครับผม อ่าหรือถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษอาจจะเขียนว่า copy link อะไรอย่างนี้นะครับ อ่านำไปแล้วครับนำไปส่งเลยครับ กดวางเลยครับผม ปุ๊บนี่วางครับส่งไปนะครับผมคราวนี้ให้พนักงานของเขานะครับ ตรวจสอบนะครับผมให้พนักงานเขาตรวจสอบเลยนะครับ คราวนี้ก็ให้พนักงานของเขาตรวจสอบนะครับผมว่าใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับผมอ้อใช้ได้นะทุกคนดูดิ นี่ครับหนึ่งไลค์ครับที่กดไลค์เมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็รอยอดขึ้นได้เลยโอเคครับผมตอนนี้เขาก็แบบเออเขามาส่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับหนึ่งร้อยหนึ่งครับผมคนไทยล้วนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะ พอเราเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับผมเราก็ไปดูโพสต์ที่ผมทำการปั๊มเอาไว้ โอ้โหหนึ่งร้อยหนึ่งจริง ๆ ด้วยนะครับผมโคตรเร็วนะครับผมเร็วมากนะครับผมทั้งเร็วแล้วก็บริการถูกใจมากเลยนะครับผมแล้วก็มีแบบอืมราคาถูกที่หลักๆหลักๆที่ผมต้องการก็คือราคาถูกนะครับผมราคาถูกแล้วก็เวลามีปัญหาอะไร เราก็สามารถแจ้งกับเขาโดยตรงได้เลยนะว่าเอ้ยพี่ทำไมแบบยอดขึ้นช้าจังเลย พี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้พี่โอนให้เข้าพี่อย่างงู้นพี่อย่างนี้เราเราคุยได้ไงเราคุยได้นะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ